ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ TikTok ของเราเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนและวิธีการจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราก็ไปรับชมกันได้เลยเนาะขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่หน้าเว็บไซต์ KM Social นะครับเดี๋ยวลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถมาลงชื่อใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยตัวที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของทุกคนได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับแล้วสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ แต่ผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายให้เราเลือกเลยเนาะหลักๆก็มีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาใช้ในด้านของ TikTok กันแล้วกันนะครับ แล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยแล้วผมก็จะเลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามราคาถูกตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรากดมาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เราเลือกมากมายเลยเนาะแล้วผมก็จะเลือกเป็นบริการที่2ก็แล้วกันนะครับเห็นราคาถูกสุดเลยเนาะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้มาวางใส่ได้เลย ประมาณนี้นะครับแล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วผมก็จะใส่ไปสัก100ก็แล้วกันนะครับ เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมเข้ามาตรวจสอบกันได้นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันเนาะ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็ขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยเนาะต่อมานะครับเราคลิกที่นี่เพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยตรงนี้จะเป็นเลขออเดอร์ของคุณแล้วก็มีลิงก์ที่เพิ่งแนบไปด้วยนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยเนาะก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินนะครับให้เราไปที่เมนูเติมเงินตรงนี้ได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมี3ช่องทางในการชำระเลยเนาะหลักๆก็จะมีทางพร้อมเพย์ True Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมียอดใช้งานสะสม500 บาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้เลยนะครับมีดังมากมายมากกว่า300กว่าเรื่องเลยนะครับมีทางภาคไทยซับไทยเนาะ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้นะครับบริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับก็ตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับก็สามารถมาหาดูกันได้เลยส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันแล้วนะครับก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อได้เลยเนาะ ต่อมานะครับถ้าใครที่มีปัญหาต่างๆนะครับอยากจะติดต่อแอดมินหรือสอบถามแอดมินนะครับก็สามารถไปที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยเข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรามาแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยเนาะแอดมินก็พร้อมตอบกลับตลอด24ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่กดมาตรงนี้เพื่อสแกนผ่านไลน์ตรงนี้เข้าเลยนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูตัวช่วยเหลือตรงนี้เนาะตัวช่วยเหลือตรงนี้นะครับข้างล่างก็มีหมวดหมู่เลขออเดอร์แล้วก็แจ้งปัญหานะครับใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่มีรูปภาพหรือกระถางต่างๆนะครับก็สามารถแดกไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ส่งตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลยคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองไปดูผู้ติดตามของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วหรือยังเนาะตอนนี้ก็มีอยู่แค่36คนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการ reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ หลังจาก reset ไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการรวดเร็วมากเลยนะครับตอนนี้ผู้ติดตามของเราขึ้นมาครบตามจำนวนที่เราเลือกไว้ในเว็บไซต์แล้วนะครับคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็เป็นอะไรที่สะดวกสุดๆไปเลยนะครับไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมล่ะใครที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นให้เราไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะให้เราส่งลิงก์ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆคุณหรือคนที่รู้จักได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณเติมขั้นต่ำ100 บาทนะครับคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น1%เดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ